สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอีกวันหนึ่งนะ กับหมายบ่อร้างนะครับ เมื่อกี้เดินมาเหมือนน้ำเป็นคลื่นเลย น่าจะมีตัว มาอีกวันหนึ่งนะ ไป นี่ไงไปแล้ว ตัวครับมีตัว มีตัวครับ นี่ตัวผมไม่รู้เนี่ยนี่ตัวหนึ่งครับเนี่ย นู่นลอยอยู่นู่น โหนู่นหลายตัวเลย เพียบเลยครับ นี่ตัวหนึ่ง เอาไหนดีวะ ตัวนี้ตัวใหญ่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เอาตัวนี้ก่อนดีกว่า ตัวนี้ใกล้ตัวที่สุดแล้ว น่าจะตัวใหญ่ด้วย แต่อยู่ลึกครับ นั่นโดน ตัวหนึ่ง ไปเลยครับตัวแรกมาถึงก็ได้เลยครับ ตัวแรกครับผม แล้วก็มีนู่นอีกลอยอยู่นู่นครับ เดี๋ยวผมไปแอบยิงใกล้ๆดีกว่า ตัวนี้ใหญ่ปะ ตัวนี้น่าจะใหญ่ ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าตัวนู้นสองตัวนู้นสองตัวคู่ ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ใหญ่ เดี๋ยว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  ปล่อยก่อนเดี๋ยวไปเอากระบอกมาใหม่ก่อน เดี๋ยวมันตื่น เอาตัวไกลมั้ง ตัวใกล้ตัวเล็ก ลูกไปตกก่อนว่าไม่รู้ โดน โดนอยู่โดนอยู่ สองกระบอกอะ มาถึงก็ สามตัวแล้วครับมาถึง นี่ แต้มที่สอง นี่แต้มหนึ่งฮะ นี่ อีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ดึงมา มาครับ สามแต้มครับผม ไหนลูกดอก เดี๋ยวใส่กระสอบก่อนครับ เนี่ย สวยงาม สามแต้ม โอเค สองตัว นี่ หัว ลอยอยู่นี่ มาแล้วตัวใหญ่อยู่ เข้าหัวเลย ตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ ใหญ่อยู่ครับ นี่ฮะ โดนบ้างไม่รู้ ไกลด้วย สายไม่วิ่งเลยไม่โดน นะยังลอยอยู่เลย ตัวใหญ่ด้วยตัวเบลอเลย มันไกลเกินครับ ลูกตกก่อน หาย จะโดน โอ้ย มาละ หนึ่งแต้มครับ ทำปลาล่วงน้ำไปแล้วครับ จับปลาแล้วเชียวสะบัดล่วงน้ำไปเลยไปเลยไม่เป็นไรครับมีอีกตัวหนึ่งลอยลอยอยู่นะ มีอีกตัวหนึ่ง ขึ้นยางก่อน ลอยล้อเลย เดี๋ยวดูดิ เอา โดนหาง เวน ยิงยังไงวะรีบยิงไปโอ้โหไม่โดนหรอกน่าจะโดนหางน่าจะเฉียวหาง นั่นไง โอ้ย รีบปลาก็ลอยรอ เวรกรรม ยิงยังไงวะ ลอยลอยตัวหนึ่ง ไกลด้วยไอ้ไกลๆยิงยิงไม่โดนแล้วตัวไกลยิงโดนหรอวะเนี่ย อืม นี่โดนนี่ตัวนี้ สายไหลนี่ น่ะไอตัวนี้ยังยังลอยลอยอยู่เลยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ยิงไม่โดนเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ยิงไม่โดนใช่ไหม อ่ะอีกหนึ่งแต้มครับเดี๋ยวยิงอีกตัวนึงก่อน ลอยลอยตัวยิงผิดตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วก็ทำร่วงนะ เนี่ยดูมันลอยดูมันลอยรอผม ดูมันลอยรอ เยอะเย้ยเยอะเย้ยเดี๋ยวก่อน ออกมาสักหน่อย โดนบ้าไม่รู้ มันบัง บอกโอ้ตัวนี้เหนียวเว้ย ตัวนี้แน่นอนว่ายิงไม่โดนเว้ย มีของดีไงวะ ยะ อยู่ไม่ไปไหน มันไม่ไปไหนอึ๊บ อืม ทีเถอะ สักทีเถอะ ล่อหูล่อตาเหลือเกิน มา แต้มหนึ่ง ให้หนีไม่หนีสักที นัดสามถึงได้ตัวครับ นี่ โอเค โดนป่ะ โดน โดนอยู่โดนอยู่ โดน ลงไปเอาดีกว่า เสียน้อยเสียยากอีก ลงไปเอาครับ นะ เนี่ย แขวนอยู่ เดี๋ยววะหายไปไหนวะ อืม ขึ้นมาง่ายๆก็ชั่ว อ่ะอีกหนึ่งแต้มครับผมนี่ สวยงาม เข้าต่อ ปลามันวนไปวนมาเนี่ยครับ โดนไหม น่าจะโดน โดนหรือไม่โดนไม่รู้ สายไม่วิ่งเลย ไม่โดนโอ้ยน่าจะตัวใหญ่ตัวเนี้ย ไม่ตัวแดงปัดเลย ยิงรอด ต้องยิงรอด ตาย หายท้องเลย แค่แหล่ โอ้ยังไม่มาอีกอ่ะ เนี่ยหนึ่งตัวครับผม นี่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  นี่นี่นี่อยู่นี่ ไหนวะไหนวะเฮ้ย เดี๋ยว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  ต้องโผล่ มาโผล่แล้วเมื่อกี้เนี่ย นู่นตัวหนึ่ง นู่นตัวหนึ่ง ตัวไหนวะ เอาแม่งตัวนู้นแล้วมั้ง อืม ไปอย่าไปไกลนัก นี่ก่อน เออเนี่ยฮะหนึ่งแต้มครับ เนี่ยขากลับแวะหน่อยนึงครับ ลอยอยู่นั่นนะ ลอยอยู่ อ้าวนี่ตัวหนึ่ง ใส่เอ้ย ไอ้นี่ลอยอยู่นี่ ไอ้นั่นโดนป่ะไม่รู้นั่นน่าจะโดน ไม่โดน เอ้าไม่โดน ไม่โดนไอ้นี่ลอย ไม่โดนนะ อ๋อโดน โดนโดนโดน โดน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  จมจมจะจม จมไปแล้วไอ้งามไส้เอ้ย โดนเปล่าไม่รู้ สายไม่วิ่งอีกแล้ว ไม่โดนอีกแล้วมั้ง สายนิ่งจังเลยเว้ย เฮ้ยน่าจะโดนเว้ย มันสายวิ่งอยู่เออ โดนอยู่โดนอยู่ โอ้โหโดนอะไรวะเนี่ย โดนปากเหรอ อืม โดนปากพอดีเลย ไปครับผมพอละ อ้าวหลุดนั่นไง โอ้โธ่ โดนปากหลุดเลย แต้มสุดท้ายแห้วครับผม แม่ เจอแล้วเจอแล้ว ตัวนึง หันมาอีกหันมาอีกยำไปจะกลับซะหน่อยเถอะ ดียังไม่ปิดกล้อง อ้าว จมลงไปแล้วครับแม่ เดี๋ยวเผื่อ เดี๋ยวเผื่อมันลอย เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่กลับอีกเฮ้ย
<laughs>
เจอยังไง
เจออีกสองตัวสามตัว
แล้วยิงได้ปะ
ได้ตัวเดียว
อยู่แถวๆนี้เหรอ
เออก็ลอยเนี่ย
อะไร
มันมันมันลอยอยู่ฝั่งนู้นสามตัวเลย
ยิงไม่ถึงไง
ยิงเออยิงลูกตกก่อน เนี่ยแล้วเมื่อกี้ตรงเนี้ยตัวหนึ่งลอยแล้วจมไปแล้ว ตรงไอ้ ต้นอะไรต้นว่าต้นอะไรน่ะ กลับแล้วเหรอ เออเดี๋ยวกลับเหมือนกัน แวะดูพอดีเห็นลอยขึ้นก็เลยเอาซะหน่อย ใช่ปะ ปลานิลหรือปลาช่อนปะ ปลานิลหรือปลาช่อนวะ ปลานิลหรือปลาช่อนไม่รู้ ไม่รู้ นู่นอีกตัวหนึ่งโอ้โห ไม่รู้ปลานิลหรือปลาช่อนยิงไปเนี่ยแต่ว่าไอ้ปลานิลน่ะล่องไปแล้ว เออปลานิลปลานิลเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยโดนปลาช่อนมั้งนี่ โหปลาช่อน ไปเถอะไปเถอะมั้งเดี๋ยวไม่ได้กลับ ว่าจะกลับตั้งแต่ก่อนเขา มาแวะไปแวะมานี่เขากลับก่อนซะแล้ว ได้ปลาช่อนมาอีกแต้มหนึ่งครับ นะครับสรุปผลงาน ก็เนี่ยได้ประมาณนี้ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสองแต้มนะครับ หลุดไปเมื่อกี้ปลานิลตัวหนึ่ง แล้วก็หลุดลงป่าไปอีกตัวหนึ่งสิบสามสิบสี่แต้ม ที่ยิงโดนนะสิบสี่แต้ม เรียบร้อยครับ ก็ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมกับ หมายอันนี้เป็นหมายปลานิลนะครับผม หมายลับฮะ เป็นบ่อล้างครับผม นี่ ก็ เนี่ย ก็มายิงเมื่อ รอบที่แล้วได้ไปแปดตัว รอบนี้ได้อีกสิบสองตัว โอเคครับผมยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝาก แว่นแว่นยิงปลาแล้วก็ยางนะครับผม สาย พี อี ฮะ งั้นก็ฝากอุปกรณ์ไว้ด้วยครับผมไปกลับก่อนแล้วครับนี่เขากลับไปแล้วไป ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องพรานดมคนล่าปลาด้วยนะครับ โอ้เหนื่อยครับผม ไปสวัสดีครับผม